สวัสดีตอนเช้านะครับผม นี้ต้นเดือนสิงหาคมนะครับผมมีโอกาสได้ โดยสารรถไฟชานเมือง อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมจะพาไปชม บรรยากาศ หน้า โรงรถจักรดีเซลบางซื่อนะครับ ว่ามีลักษณะรูปร่างหน้าตายังไงคิดว่าทุกท่านคงเคยเห็นแล้วแหละ แต่ผมก็อยากจะเอามาลงไว้ในช่องของผมให้เพื่อนๆได้รับชม ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ยังเป็นเชิงอนุรักษ์อยู่ผมไม่แน่ใจว่าอายุการใช้งานของอาคารเหล่านี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ย มีมานานหรือยังแต่ถ้าให้เดานะครับก็50 ปีขึ้นนะครับผม โรงรถจักรแห่งนี้เนี่ยผมเห็นมาตั้งแต่ นานแล้วแหละตั้งแต่ผมเกิดนะมั้ง ก็จะมีหัวรถจักรเก่าๆนะครับน่าจะใช้เป็นอะไหล่มั้งครับตรงนี้เอามาจอดไว้ตรงนี้ใช้เป็นอะไหล่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เห็นมานานแล้วฮะ ผมก็ผ่านเนี่ยทุกวันนะครับตรงนี้ เนี่ยก็ จะเห็นตอหม้อรถไฟฟ้าต่างๆนานาทุกสายคงเข้ามาที่เนี่ยฮะในอนาคต ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะเป็นตำนานอีกหรือเปล่านะครับโรงรถจักรดีเซลอาจจะย้ายไป แถวแถวรังสิตหรือว่าอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ขอให้อยู่ตรงนี้นานๆนะครับเพราะว่าผูกพันแล้วอะผูกพันกับ รูปภาพที่เห็น สถานที่ที่เจออะไรประมาณนี้ครับผมเคยเข้าไปนะครับเนี่ยเพื่อนผม พ่อเขาเป็นพนักงานรถไฟเนี่ยผมเคยเข้าไป แต่นานแล้วนานมากแล้วตั้งแต่สมัย ปี 2536 มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะตรงนี้ นะฮะ ผมพยายามให้ดูนะฮะข้างหน้าสถานที่โรงรถจักรก็เป็นแบบนี้แหละฮะเป็นอาคารเก่าๆนะฮะ ก็ไม่ได้ต่อเติมเสริมแต่งอะไรมากมายนะครับ ครับ เนี่ยก็จะมีคนลงคนขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วยครับผมเป็นสถานีย่อยๆสถานีหนึ่ง จุดเด่นของ สำหรับสายตาของผมนะหัวรถจักรสมัยเก่านะครับ รถจักรไอ้น้ำสวยงามเลยเป็นศิลปะชิ้นเอกเลยฮะ ต่อไปเราก็มุ่งหน้าเข้าสู่บางซื่อนะครับสถานีกลางบางซื่อ หรือชุมทางบางซื่อ นะฮะที่เป็นสถานีรถไฟเดิมสถานีรถไฟปัจจุบันณขณะนี้ ก็ในอนาคตอาจจะแปรเปลี่ยนไปเป็น สถานี กลางบางซื่อรถไฟฟ้ากลางบางซื่ออะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะได้ชมนะครับนู่นฮะ ก็จะมีเส้นทางรถไฟ ปกติแล้วใช้สายสีแดงนะครับผมจะใช้บริการใช้สายสีแดงนะครับมาลงที่สถานีกลางบางซื่อนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศเพียงเท่านั้นเอง เนี่ยณปัจจุบันสถานีกลางบางซื่อมีรูปร่างเช่นนี้ครับมาฉีดวัคซีนอะไรยัง ผมมาก็มาฉีดที่นี่ครับ 3-4 เข็มก็มาตรงนี้แหละฮะ เข็มที่3เข็มที่4มาตรงนี้ เราจะเห็นรูปร่างอาคารใหญ่โตมโหฬารนะครับตรงนี้ รู้สึกว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยมั้งในอาเซียนนี่แหละฮะ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ รับชม วิดีโอนี้ จนจบก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยครับผม ก็มีเงินมีทองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับสวัสดีครับ